لله الذي ابتلى عباده بالحسنات والسيئات وهداهم إلى الصبر ووعدهم عليه بالصلوات والرحمات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم المعاد. أما بعد، فاتقوا الله أيها المسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. حاضرين มุสลิมีนที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى รักและเมตตาทุกท่านครับอัลฮัมดุลิลลาห์ ชีวิตของเราในโลกดุนยานี้ ตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่ เราต้องผ่าน ทั้งความสุขและความทุกข์เป็นบททดสอบจากอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى สองอย่างนี้ ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้ามาในชีวิตของเรา จนกว่า เราจะกลับไปหาอัลลอฮ์คุลลุนัฟซินซาอิกะตุลเมาต วะนับลูกุม บิชชัรริวัลค็อยริ ฟิตนะตันวะอิลัยนาตุรญะอูน อัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่าพระองค์จะทดสอบมนุษย์ทั้งด้วยสิ่งที่พวกเขาชอบบิลค็อยริวัชชัรบิชชัรริวัลค็อยร ทดสอบด้วยสิ่งที่พวกเขาไม่ชอบและทดสอบด้วยสิ่งที่พวกเขาชอบ ทดทดสอบด้วยความดีด้วยความสุขทดสอบด้วยความเลวร้ายด้วยความทุกข์ พี่น้องครับ คนที่เป็นมุมินเวลาที่เขาเจอกับความสุขเขาก็จะขอบคุณอัลลอฮ์ เวลาที่เขาเจอกับความทุกข์เขาก็จะอดทน แต่ว่า ระหว่างขอบคุณกับอดทนเนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่า วะกะลีลุมมินอิบาดียัชชะกูร บ่าวของฉัน น้อยเหลือเกินที่เป็นคนที่ขอบคุณ สิ่งที่ดีเรามักจะไม่ขอบคุณ แต่เวลาที่เราเจอสิ่งที่ไม่ดีเรามักจะตีโพยตีพาย นะอูซุบิลละห์ จริงๆแล้วเราจะต้องเรียนรู้ ทั้งการขอบคุณและการอดทน เพียงแต่ว่าด้วยนิสัยของเราเนี่ย เรื่องขอบคุณเนี่ยเราไม่ค่อยมีปัญหาแต่เรื่องอดทนเนี่ยเรามีปัญหาเยอะเพราะเราชอบนับสิ่งที่ไม่ดีในชีวิต โดยนิสัยของมนุษย์เนี่ย อัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่ายังไงอินนัลอินซานะลิร็อบบิฮิละกะนูด อัลฮัสซันุลบัศรียกูล อัลลซีฮุวัลลซียะอุดดุลมะศาอิบ วะยันซานิอะมะร็อบบิฮิอินนัลอินซานะลิร็อบบิฮิละกะนูดในซูเราะห์อะไร วัลอาดียาติฎบฮะ อายะห์หนึ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาเผยให้เห็นถึงจุดอ่อนของมนุษย์ก็คือมนุษย์เป็นพวกที่ละกะนูดเป็นพวกที่ไม่สำนึกบุญคุณ อัลฮัสซันอัลบัศรีอธิบายว่าการไม่สำนึกบุญคุณก็คือยะอุดดุลมะซาอิบ นับแต่ความทุกข์ เจอปัญหานั้น ขาดทุนตรงนี้ อุบัติเหตุตรงนั้นอะไรที่เป็นความทุกข์ในชีวิตเนี่ยนับไม่นับหนึ่งสองสามสี่ห้านับได้ไม่มีวันหมดไม่มีวันสิ้น แล้วฝั่งที่เป็นความสุขล่ะวายันซา แต่กลับลืม ลืมความเนืมัดลืมความสุขที่อัลลอฮฺตะอาลาประทานมาให้กับเขาดังนั้นเราจึงอยากจะให้เรียนรู้การอดทนก่อน เรียนรู้กับความอดทนน่าจะเหมาะสมที่สุดเวลาที่เราเจอปัญหาเราจะได้มาไม่ไม่ไม่นั่งไม่มานั่งนับความทุกข์ ให้เราอดทนกับความทุกข์ที่เราต้องเจอ พี่น้องครับ ความอดทนเป็นสิ่งที่เรารู้กันดีว่ามันมี ความมีคุณค่ามีความสำคัญมากมายเหลือเกินแต่สิ่งที่เราอยากจะลงลึกในวันนี้ก็คือ มันมีเครื่องมืออะไร มันมีปัจจัยอะไร มันมีตัวช่วยอะไรที่ทำให้เราอดทนได้อย่าง มีคุณภาพ อดทนได้มากขึ้นอดทนได้อย่างสง่างามเหมือนกับที่นบียะกูบได้กล่าวว่าฟะซับรุนญะมีล เวลาอดทนก็ต้องอดทนให้สง่างาม ประการที่หนึ่งอัลวะซาอิล อัลมุอีนะตุอะลัศซับริ มินอะซะมิฮา เครื่องมือที่จะช่วยให้เราอดทนได้อย่างสง่างามมันมีเยอะมากบางคนอุลามะบางท่านนับออกมาเนี่ยเกือบสามสิบอัน อัลอิหม่ามอิบนุลกัยยิมเขียนหนังสือมาเล่มหนึ่งอุดดะตุศซาบิรีนวะซะคีเราะตุชชากิรีน ก็เขียนพูดถึงเรื่องการอดทนและการขอบคุณโดยเฉพาะ วันนี้จะยกมาเฉพาะที่สำคัญสำคัญเท่านั้นประการที่หนึ่ง สิ่งที่จะช่วยให้เราอดทนได้อย่างสวยงามก็คือ ตะฮกีกุลอีมานบิลกฎาอิวัลกอดัร ให้ความศรัทธาของเราต่อกอฎอและกอดัรเกิดขึ้นจริงๆในชีวิต ทุกอย่างที่เกิดขึ้นถ้าเรามีอะกีดะห์อัลกอฎอวัลกอดัรรุกนอีมานข้อที่หก ถ้าเรายึดโยงอยู่กับอีมานข้อที่หกอัลกอฎอวัลกอดัรแน่นอนความอดทนของเราก็จะมีพลัง อัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่ายังไงมาอัศาบะมินมุซีบะตินฟิลอัรฎิวะลาฟีอันฟุซิกุม อิลลาฟีกิตาบิมินกับลิอันนับรอฮา อินนะซาลิกะอะลัลลอฮิยะซีร ไม่มีมุซีบะห์ใดๆที่เกิดขึ้นบนหน้าแผ่นดินเกิดขึ้นกับตัวเจ้านอกเสียจากว่าอัลลอฮฺตะอาลาบันทึกเอาไว้แล้วกอฎอกอดัรของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาน้ำท่วมไฟไหม้อุบัติเหตุเจ็บป่วยเจ็บไข้ความตาย ทั้งหมดถูกบันทึกเอาไว้แล้วเป็นกอฎอและกอดัรของอัลลอฮฺ มาอัศาบะมินมุซีบะตินอิลลาบิอิซนิลลาห์ไม่ว่าความทุกข์ที่เกิดขึ้นจะใหญ่หลวงแค่ไหน ทุกอย่างต้องผ่านการอนุมัติจากอัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะมันยุมินบิลลาฮิยะฮดิกัลบะฮ์ดังนั้นคนที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์หัวใจของเขาจะน้อมรับบททดสอบด้วยหัวใจที่ สุขสบายไม่กระวนกระวายนี่คือประการที่หนึ่งพี่น้องครับประการที่สอง หลังจากที่เราศรัทธาต่อกอฎอกอดัรแล้วสิ่งที่จะช่วยเสริมความอดทนของเราก็คืออัลอิลมุบิฟฎาอิลิศศบรีวะซะวาบิฮิ วะกะฟารวะกัฟฟาระติฮิวะญะซาอิฮิ เรียนรู้ว่าความอดทนเนี่ย มันมีผลบุญอะไรบ้าง มันมีความยิ่งใหญ่ที่อัลเลาะห์ตะอาลาตระเตรียมเอาไว้ในวันอาคิเราะห์สำหรับคนที่อดทนอย่างไรบ้างถ้าเรารู้เราจะรู้สึกว่ามันง่ายสำหรับเรามันเล็กน้อยสำหรับเราถ้าอัลเลาะห์ตะอาลาบอกกับเราเรารู้ว่าอัลเลาะห์ตะอาลาจะเตรียมอะไรเอาไว้สำหรับคนที่อดทนในวันอาคิเราะห์ซุบฮานัลลอฮ์ มีผลบุญประการหนึ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาจะไม่เปิดเผย หนึ่งในจำนวนผลบุญที่อัลเลาะห์ตะอาลาจะไม่เปิดเผยก็คือผลบุญของคนที่อดทน ผลบุญของการทำอามัลความดีเนี่ยมีสูตรคูณของมันหนึ่งความดีที่เราทำอัลเลาะห์ตะอาลาจะคูณสิบคูณยี่สิบห้าคูณมากกว่านั้นคูณเจ็ดร้อยหรือคูณมีจำนวนคูณ แต่หนึ่งในจำนวนผลบุญที่อัลเลาะห์ตะอาลาปกปิดไม่บอกจำนวนคูณของมันก็คือผลบุญของการอดทน อินนามายุวัฟฟัศซาบิรูนะ อัจเราะฮุมบิฆอยริฮิซาบ อัลเลาะห์ตะอาลาเตรียมผลบุญเอาไว้สำหรับคนที่อดทนเนี่ยไม่มีที่จะที่จะคิดคำนวณ อัสสมารกันดี ท่านพูดว่ายัมบกีลิลอากิลอันยะตะฟักกรฟีซะวาบิลมุซีบะฮ์ฟะตัสฮุลอะลัยฮิลมุซีบะฮ์ฟะอินนะซะวาบัลมุซีบะติอิซาสตักบะละฮูยะมัลกิยามะติยะวัดดุอันยะกูนะญะมีอุอะการิบิฮิวะญะมีอุเอาลาดิฮิมาตูกับละฮูลิยะนาละอัลอัจรวะซะวาบัลมุซีบะฮ์นี่คือคนที่รู้ มนุษย์ทุกคนที่เป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาควรจะต้องไตร่ตรองว่าเวลาที่เขาเจอกับบททดสอบอะไรและเขาอดทนต่อบททดสอบนั้นเขาจะได้รับอะไรจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในหะดีษที่รายงานโดยอิหม่ามมุสลิมจากท่านหญิงอาอิชะฮ์รฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮามามินมุสลิมยุชากุชาวกะตันฟะมาฟาวกะฮาอิลลากุติบัตละฮูบิฮาดะรญะฮ์วะมุฮิยัตอันฮุบิฮาคอตีอะห์ ไม่มีมุสลิมคนไหนที่แม้กระทั่งหนามตำเท้าเขา หนามแค่อันเดียวเล็กๆที่ตำเท้าของเขาเนี่ยถ้าเขาอดทนกับมันเนี่ย หนึ่งครั้ง ที่ถูกตำด้วยหนามเนี่ย ยกระดับชั้นหนึ่งขั้น และลบล้างบาปของเขาอีกหนึ่งบาป เวลาที่เรารู้อย่างนี้เราเจอกับมุซีบะห์แบบนี้แล้วเราอดทนเราก็จะมีกำลังใจที่จะฝ่าฟันบททดสอบเหล่านั้นได้ ยะวัดดุอะฮลุลอาฟิยะติยะมัลกิยามะติฮีนยุอตาอะฮลุลบะลาอิสซะวาบลาอันนะจุลูดะฮุมกานัตกุริฎัตบิลมะการีดคนที่มีสุขภาพดีคนที่ไม่เคยโดนบททดสอบในโลกดุนยาพอไปถึงวันอาคิเราะห์เห็นคนอื่นที่เคยถูกทดสอบในโลกดุนยาได้รับผลบุญอย่างมากมายจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนที่เคยมีสุขภาพดีบอกว่าฉันอยากจะป่วยบ้างฉันอยากจะโดนตัดแขนตัดเท้าบ้างไม่ได้แปลว่าให้เรานึกอยากจะถูกทดสอบในโลกดุนยาไม่ใช่แต่กำลังจะบอกว่าผลบุญของคนที่อดทนกับบททดสอบนั้น ยิ่งใหญ่แค่ไหน ประการที่สามพี่น้องครับสิ่งที่จะช่วยให้เราอดทนได้อย่างสวยงามก็คือ อัลอามัลุศอลิฮ์ ทำอามัล โดยเฉพาะอย่างยิ่งการละหมาด การซอดะกะฮ์ และการถือศีลอด อัลเลาะห์ตะอาลาเวลาที่พูดถึงการอดทนมีอยู่สองอายะห์ที่อัลเลาะห์ตะอาลาพูดถึงการอดทนพร้อมๆกับการละหมาด ยาอัยยูฮัลลซีนอามานูอิสตะอีนูบิศศอบริ วัศศอลาห์ โอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายจงใช้ความช่วยเหลือเนี่ยกับการอดทนและการละหมาดอดทนแล้วละหมาด ในซูเราะตุอัลมะอาริจ อินนัลอินซานะคุลิกะฮะลูอะอิซามัสซะฮุชชัรญะซูอะวะอิซามัสซะฮุลค็อยรุมะนูอะ มนุษย์นั้นเป็นพวกละโมบโลภมาก เวลาที่ได้เจอกับสิ่งดีๆก็ตระหนี่ทีเหนียวเวลาที่เจอกับความทุกข์ยากก็ตีโพยตีพายยกเว้นอิลลัลมุศอลลีน ยกเว้นคนที่ละหมาดคนที่ละหมาดอัลเลาะห์ตะอาลาจะให้หัวใจของเขานิ่งสงบและไม่ใช่เฉพาะการละหมาดเท่านั้นอิลลัลมุศอลลีนอัลลซีนะฮุมฟีศอลาติฮิมดาอิมูนวัลลซีนะฮุมฟีอัมวาลิฮิมฮักกุมมะลูมลิสซาอิลิวัลมะฮรูมหลังจากละหมาดก็คือการบริจาคการบริจาคช่วยได้ให้เราไม่มีนิสัยตีโพยตีพาย และการถือศีลอดมีหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าวัศซอมุนิสฟุศศอบรี การถือศีลอดนั้นเป็นครึ่งหนึ่งของการอดทน เพราะฉะนั้นอามัลซอลิห์ทั้งหมดช่วยให้เราอดทนได้อย่างสวยงามประการที่สี่ การซิกรุลลอฮ์ การรำลึกถึงอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเวลาที่พระองค์สั่งให้เราอดทนหลังจากคำสั่งให้อดทนก็จะมีคำสั่งให้เราตัสบีห์เป็นการซิกรต่อพระองค์วัศบิรฟัศบิรลิฮุกมิร็อบบิกะวะลาตุติมินฮุมอาซิมันเอากะฟูรอ จงอดทนต่อการตัดสินของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าได้เชื่อฟังบรรดาคนกาเฟร ในซูเราะตุลอินซานอายะห์ที่ยี่สิบสี่อายะห์ต่อไปทันทีทันใด วัซกุริสมะร็อบบิกะบุกเราะตันวะอะซีลา จงรำลึกถึงอัลลอฮ์ทุกเช้าทุกเย็นความอดทนของเราจะมีพลังมากขึ้นถ้าเรารำลึกถึงอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างสม่ำเสมออัลลซีนะอามานูวะตัฏมะอินนุกุลูบุฮุมบิซิกริลลาห์อะลาบิซิกริลลาฮิตัฏมะอินนุลกุลูบบรรดาคนที่มีความศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและหัวใจของพวกเขาสงบนิ่งด้วยการรำลึกถึงอัลลอฮ์พึงทราบเถิดด้วยการรำลึกถึงอัลลอฮ์จะทำให้หัวใจของเรานั้นสงบนิ่ง ประการที่ห้าประการสุดท้ายอัตตะซัลลี บิมุซาบิลอันบิยา คาศะตันบิมุซาบินบียินามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม การใช้เรื่องราวของบรรดานบีเป็นบทเรียน ในการปลอบใจเราซุบฮานัลลอฮ์ บททดสอบของเราในยุคนี้หนักหนาแค่ไหนลองเอาไปเทียบกับบททดสอบของบรรดานบี ก่อนหน้านี้แล้วเราจะรู้ว่าของเราจิ๊บจ้อยเหลือเกินนบียะกูบซอบัรยังไงอดทนยังไงนบียูซุฟอดทนยังไงนบีอายูบอดทนยังไงอัลเลาะห์ตะอาลาพูดถึงบรรดานบีเหล่านี้ว่ายังไงวะกุลลัน วะอายูบะอิซนาดาร็อบบะฮูอันนีมัสซะนียัดดุรวะอันตะอัรฮัมุรรอฮิมีน ฟัสตะญับนาละฮูฟะกะชฟนามาบิฮิมินดุร วะอาตัยนาฮูอะฮละฮูวะมิสละฮุมมะอะฮุมเราะห์มะตันมินอินดินา วะซิกราลิลอาบิดีนวะอิสมาอีลวะอิดรีสวะซัลกิฟอัลเลาะห์ตะอาลาพูดถึงบรรดานบีในซูเราะตุลอัมบิยะห์เริ่มตั้งแต่อายูบอิสมาอีลซุลกิฟลีอิดรีส แล้วตอนท้ายของอายัตว่ากุลลุนกุลลุน วะอิสมาอีลวะอิดรีสวะซัลกิฟกุลลุมมินัสซอบิรีน บรรดานบีทุกคนเป็นคนที่อดทน เพราะฉะนั้นเรื่องราวของบรรดานบีช่วยเราได้ วะกุลลันท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองอัลเลาะห์ตะอาลาเอาเรื่องราวของบรรดานบีมาให้ท่านนบีรับฟังเพื่ออะไร เพื่อให้ท่านมีความรู้สึกอุ่นใจว่าสิ่งที่ท่านเจอกับบรรดามุชริกีน บรรดานบีก่อนหน้านี้เคยเจอมาหมดแล้ว วะกุลลันนะกุศสุอะลัยกะมินอัมบาอิรรุซุลมานุซับบิตุบิฮิฟุอาดัก เราได้เล่าเรื่องราวของบรรดารอซูลให้เจ้าฟังโอ้มุฮัมมัดเพื่อให้หัวใจของเจ้า มั่นคง เพราะฉะนั้นเวลาที่เรานึกถึงบททดสอบของบรรดานบีนบีมูซาอัลลอฮฺอักบัร บรรดานบีก่อนหน้านี้ที่ถูกทดสอบอย่างหนักหน่วงเหลือเกินเทียบไม่ได้เลยกับสิ่งที่เราเจอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมุซีบะห์ที่ท่านนบีของเราศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในหะดีษอิบนุอับบาสและซาบิตอัลจุมะฮีท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอิซาอัศาบะอะฮัดะกุมมุซีบะตุน เวลาที่พวกเจ้าใครคนใดคนหนึ่งเจอกับบททดสอบ ฟัลยัซกุรมุซีบะตะฮูบี ให้เขานึกถึงมุซีบะห์ของฉัน อัลลอฮุอักบัร ฟะอินนะฮามินอะอซะมิลมะซาอิบ เพราะว่ามุซีบะห์ของท่านนบีนั้น หนักหน่วงที่สุดแล้ว การที่เราสูญเสียท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมการที่ชาวเมืองมะดีนะห์วันที่ท่านนบีเสียชีวิตมะดีนะห์ทั้งเมืองเหมือนกับมืดดำสนิท เพราะฉะนั้นพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่จะช่วยให้เรามีความอดทนและมั่นคงในการเผชิญกับบททดสอบต่างๆในชีวิตของเราตลอดไปตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่เรายังคงต้องเรียนรู้ที่จะอดทนเรื่อยไปฝึกฝนและทุ่มเทให้เราเป็นหนึ่งในจำนวนบรรดาคนที่อดทนแล้วอัลเลาะห์ตะอาลาจะให้กับเราอย่างที่ไม่คาดคิดบารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอะซีม วะนะฟะอะนีวะอียากุมบิมาฟีฮิมินัลอายาติวะซิกริลฮะกีมวะตะกับบะละมินนีวะมินกุมติลาวะตะฮูอินนะฮูฮุวัสซะมีอุลอาลีมอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله وحده أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فاتقوا الله أيها المسلمون พี่น้องครับความอดทนมาจากอัลลอฮ์ วัศบิรวะมาศอบรุกะอิลลาบิลลาห์ จงอดทนและความอดทนของเจ้าจะไม่เกิดนอกจากด้วยอัลลอฮ์ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องฝึกตัวเองให้มีความอดทนพร้อมๆกับขอดุอาให้อัลลอฮ์ตะอาลาประทาน ให้หัวใจของเรามีความอดทน เหมือนกับดุอาที่พูดถึงในอัลกุรอานุลกะรีม หนึ่งก็คือดุอาของจาลูต ตอนที่นำกองทัพไป จะไปต่อสู้กับตอลูตบรรดากองทัพของจาลูตขอดุอาว่าอย่างไร ร็อบบะนา อัฟริกอะลัยนาศบราวะซับบิตอักดามะนาวันซุรนาอะลัลกอมิลกาฟิรีนร็อบบะนาอัฟริกอัฟริกหมายถึงจงเท ให้อัลเลาะห์ตะอาลาเท เทความอดทนของพระองค์เนี่ยใส่ลงไปในหัวใจของเราด้วยเถิดอัฟริกใส่เข้ามาให้เต็ม วะซับบิตอักดามานะให้เท้าของเรามั่นคงให้เรามีชัยชนะเหนือบรรดาศัตรู และดุอาคล้ายๆกันนี้ ที่บรรดานักมายากลของฟิรเอาน์นักไสยศาสตร์ของฟิรเอาน์หลังจากที่ไปท้าประลองกับนบีมูซาแล้วพวกเขาแพ้พวกเขาก็กล่าวชะฮาดะห์เป็นมุสลิมฟิรเอาน์ก็ ขู่ ข่มขู่ว่าจะทำร้ายบรรดานักไสยศาสตร์ของตัวเองนักไสยศาสตร์เหล่านี้มั่นคงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วขอดุอาต่อพระองค์ว่า ร็อบบะนา อัฟริกอะลัยนาศบราความหมายเดียวกัน ยาอัลลอฮ์เท ความอดทนลงมาในหัวใจของเราด้วยเถิดวะตะวัฟฟะนามุสลิมีนและขอให้เราตายในสภาพที่เราเป็น มุสลิม เพราะฉะนั้นขอดุอาอยู่เสมอให้เรามีความอดทนให้เราได้ฝ่าฟันทุกอุปสรรคทั้งเล็กทั้งใหญ่ในโลกดุนยานี้แม้ว่าเราจะเจอกับอะไรสุดท้ายขอให้เราได้กลับไปหาอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสภาพที่พระองค์พอพระทัยกับเรา อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบี ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมุตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอาลิอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะบาริกอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาบารักตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลิอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะฆฟิรลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาตอัลอะฮยาอิมินฮุมวัลอัมวาตอัลลอฮุมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะอัซิลลัชชิรกวัลมุชริกีนวะดัมมิรอะดาอัดดีนวะอะลิกะลิมะตะกะอิลาเยามิดดีนร็อบบะนาอัศลิฮลานา أحوالنا وأحوال المسلمين في كل مكان اللهم أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.